สวัสดีจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า วันนี้มาพามาชิมข้าวราดแกงที่ร้านเจ๊เนี้ยวเจ้าเก่านะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า แม่ค้านับตังค์ไม่ทันเลยใช่ไหม อ๋อ นึกว่าแต่นับตังค์ <laughs> นี่เลย ใช่ไหม น้องแคทพี่เจี๊ยบเอา ข้าวราดลาบจ้ะ เมนูหลากหลายนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาของมาหน้าบ้าน
จ้ารอได้จ้า ขายดีใช่ไหม วันไหนๆก็ขายดีนะ <laughs> นี่มีขนมโบราณขนมนางเล็ดหรือเปล่า นี่น่ากินมากเลย เมนูหลากหลายนะจ๊ะวันนี้พามาชิมลาบนะจ๊ะนี่ลาบ ยั่วเลยมีหลายอย่างมากเลยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋านี่ ต้มจืดแกงส้ม มะเขือทอด น้ำพริกกะปิ เจ้าเก่าอำเภอสีคิ้วเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋ามาอัปเดตหลายรอบแล้วเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า นี่มีปลาทูทอดด้วย
เอ๊ะ ราดเลยไหมหรือว่าเป็นถ้วยแยกเป็นจาน
ราดเลยก็ได้จ้ะ นี่ปลาทูตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวพี่เจี๊ยบเอาผักแยกด้วยนะจ๊ะ
อืม
เอาผัก
ได้แป๊บนึง
ผักด้วย พามาชิมร้านเจ๊เนี้ยวนะจ๊ะนี่น่ากินมากๆดูพ่อค้าจ้ะ
อย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยได้
จัดเลยจ้ะ ว้าวว้าวน่ากินมากเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้ะยั่วๆเลยได้แล้วเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้ะ เซตนี้เท่าไหร่พ่อค้า
อืม กับอะไรกระดาษอย่างเดียวสามสิบบาท
จ้ะ สามสิบบาทถูกมากเลยเพื่อนเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้ะ เอาต้มจืดถ้วยหนึ่งก็ได้จ้ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้ะ สามสิบบาทให้เต็มจานเลยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋านี่
ต้มจืด
เต็มจานเลยสั่งต้มจืดเพิ่มด้วยนี่ยั่วๆ เจี๊ยบเอาผักด้วย ชุดนึง มารอบนี้พ่อค้าไม่แซว
ผมอยู่เจ็ดสิบบาท ข้าวนะ
นานๆมาอุดหนุนรอบนี้พ่อค้าไม่แซวจ้า
ได้
ยั่วๆจ้า มาเด้อมาเด้อลาบหมูนะจ๊ะ
เออผักลาบลาบ
นี่ต้มจืดด้วยร้อนๆนี่ ต้มจืดเต้าหู้สาหร่ายหมูเด้งนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า มาจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ร้านข้าวราดแกงเจ๊เนี้ยวนะจ๊ะเจ้าเก่าอำเภอสีคิ้วเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า นี่เลย ลาบหมู ต้มจืดร้อนๆผักสดๆเลยนะจ๊ะมาอร่อยด้วยกันจ้า
อ่าแม่มาแล้ว
นี่เลยนี่เลย ยั่วๆเลยร้อนๆเลยจ้า
โอเค